และในแมตช์ที่แล้วที่เจ๊ทำชีสเค้กแต่ได้ไข่เจียวคอนโดใช่ปะครั้งนี้เจ๊จะไม่พลาดทุกคน แต่ครั้งนี้เราลืมใส่อะไรอะ
มะนาวตื่นเต้นจะทำอย่างเดียวเลยไม่เตรียมของ น้ำก็ไม่ต้ม เตาก็ไม่วอร์มโอ้โห
จะลุกก็ลุกไม่ได้สักที แมวจะหลับนะปลุกเราให้ตื่นเพื่อที่จะมากล่อมให้ตัวเองหลับนะ ตื่นสายเนี่ยเพราะแมว ตื่นเช้าก็เพราะแมว แพลนของวันนี้ก็คือว่าเราจะทำขนมกินกัน ว่าจะทำชีสเค้กแก้มือ ครั้งที่แล้วทำไปแบบhow to ทำชีสเค้กยังไง ให้สปอนเซอร์ซอสมะเขือเทศเข้านะคะ ก็คือเจนั่นเองนะคะทำชีสเค้กจนได้ไข่เจียวเจียวคอนโดด้วยมีคนแซววันนี้จะแก้มือสักหน่อย แต่ทำขนมก่อนแล้วค่อยไปถ่ายคลิป โอเค เจ๊กินข้าว เจ๊ไม่ใช่ข้าวสิกินกาแฟเสร็จแล้ว กินครัวซองเสร็จแล้วก็เดี๋ยวขอไลฟ์แป๊บนึงนะ เพราะวันนี้เจ๊ไม่ได้ลงคลิปอะไร เจ๊ก็เลยอยากไลฟ์คุยกับทุกคนหน่อยก็เตรียมพวกเครื่องสำอางเลยเรียบร้อยแล้วอ่ะเดี๋ยวเจ๊ขอไลฟ์แป๊บนึงค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนมาดามเม้าท์ค่ะ แต่งหน้าอยู่บ้านยังไงไม่ให้โทรมนะ ก็คือไม่ได้แต่งจัดแต่งเยอะมาก เน้นผิวสวย เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเจ๊ขอตัวไปทำเค้กก่อนชีสเค้กนะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตผลให้ดูช่วงเย็นๆว่าจะได้กินหรือจะได้เททิ้งนะคะ แต่วันนี้เจ๊ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย เสร็จแล้วทุกคน ขอโดบนิดนึง ทีนี้ไปทำขนมกันนะคะทุกคนคะ นี่คือแบบตั้งแต่เมื่อคืนแล้วใจจดใจจ่อกับเรื่องชีสเค้กนี่มากเลยไปทำขนมกันจ้า ทำไมมันใหญ่กันวะ
ไหน
อะ อย่างวะ
ทำอะไรอ่ะ
กรุมันก่อนไง เดี๋ยวมันติด เดี๋ยวเขาต้มน้ำก่อน ต้มน้ำเสร็จปุ๊บจะได้ warm เตาโอเคปะสูตรที่ดูวันนี้เป็นสูตรของช่องนี้ ครีมชีส 180 กรัมนะคะทุกคน มีครีมชีส แล้วก็ไข่ แล้วก็นม ก็แป้งเค้ก แป้งข้าวโพด มะนาว เป็นไง
มาเป็นถุงเลยอะ
สะใจไหมล่ะ ครีมชีส นี่ถ้าเกิดพลาดก็ไม่ต้องกลัวพี่ตั้มแก้ตัวได้
อืม
และในแมตช์ที่แล้วที่เจ๊ทำอ่ะก็คือทำชีสเค้กแต่ได้ไข่เจียวคอนโดใช่ปะครั้งนี้เจ๊จะไม่พลาดทุกคน เพราะว่าเจ๊จะ warm เตาไว้ก่อน แล้วก็เรามีเครื่องปั่นแบบมือเพิ่งซื้อมาใหม่ถอยมาใหม่แล้วก็จะแบบว่ากินขนมเค้กแบบอร่อยๆแบบไม่ต้องปวดแขนกันอีกแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ แต่ตอนนี้พี่ดำ <laughs> ปวดแขนเหรอ
ถึงอะ
พี่ตั้มโคตรเท่อะกล้ามขึ้นเลยอะ ผู้ช่วยเหรอผู้ช่วยเหรอเราอะผู้ช่วยอะคะไปทุกที่เลยเราอะ นี่เราจะไม่พลาด เพราะว่าเรา warm เตากันแล้วจ้ะ คือต้องให้มันแตะ150ก่อนนะ งั้นเราตีไข่กันเถอะ
เป็นไงครั้งนี้
รู้สึกมีความมั่นใจมากขึ้น แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันจะออกมาดีเหมือนแบบเปล่าอ่ะ การทำเค้กนี่มันสนุกจริงๆว่ะ มันต้องรวมด้วยจะได้กินหรือได้ทิ้งเด้แต่เขาบอกว่าอย่าใจร้อนใช่ไหมพี่ตั้ม
ต้องค่อยๆ
150 องศานะทุกคน 30 นาที <laughs> นั่งดูเหรอ นั่งรอเหรอ พี่ตั้มว่าเราจะได้กินปะ
ต้องได้กินสิ
แต่ว่าไม่รู้ว่าเนื้อมันจะแบบเหมือนของเขาป่ะเนาะ แต่ครั้งนี้เราลืมใส่อะไรอะ
มะนาว บอกให้เตรียมของก็ทำนี่ก็ตื่นเต้นจะทำอย่างเดียวเลยไม่เตรียมของน้ำก็ไม่ต้มเตาก็ไม่วอร์มโอ้โห
ดูเค้กดูเค้ก เค้กหน้าสวยทุกคน เค้กหน้าสวย เมื่อกี้ที่พี่ตั้มเปิดออกมาก็คือเปิดมาเพื่อเปลี่ยนอุณหภูมิใช่ไหมแล้วก็กลับข้างน้องด้วยกลับข้างให้น้องแบบไปได้โดนไฟเท่าๆกันนะตอนที่เจ๊ดูเจ้าของสูตรเขาทำอะเจ้าของสูตรเขาเป็นเตาเขาเรียกว่าเตาอุตสาหกรรมอะเตาแก๊สอะทุกคนแต่การที่เปิดเตามาปุ๊บแล้วก็แบบให้นับ1 ถึง 5อะเท่าที่ดูในคลิปนะเขาบอกว่าเพื่อที่จะไม่ให้เค้กอะมันสูงไปกว่านี้แล้วก็ไม่ให้หน้ามันแตกก็คือหยุดการสูงของมันอะแล้วก็ไฟที่110เนี่ยก็จะทำให้มันสุกและอุจากข้างในประมาณนั้นค่ะนี่แบบทฤษฎีเหมือนจะแน่นนะแต่ไม่รู้จะได้เปล่านะคงแบบได้ไหมวะได้ไหมวะ
อืม
เขาเย็นเย็นนี้นะคะอันนี้เอาไม่ใช่อันนี้ของแมวอันนี้ของโซดาแอนด์เดอะแก๊งนะคะนี่ของเจ๊ไข่ต้ม2ฟองมันต้ม1ลูกแล้วก็น้ำส้มเพราะว่าจะเหลือแคลไว้กินเค้กนี่ทำเป็นคนนับแคลแต่จริงๆไม่ได้นับอะไรหรอก ระหว่างเราขนมสุกเราจะมาให้ลูกเลือกอันนี้ก่อนเลือกอาหาร
อ่ะกินอะไรดี เอาไหนต้องแกะมันใช่ไหม
<laughs> หนูก็ว่ามันก็น่ากินสองอันแล้วนะพ่อนะ
อ่ะงั้นลองแกะให้ดมหน่อยนึง
โอ้แกดมเลยเหรอ โอ้พ่อใจปั้มมาก
อันนี้กินเดี๋ยวลองนี้ตอนนี้หน่อยตัดลองกินไหม น้องกินแต่ว่าก่อนอื่นวันนี้น้องต้องกินอันนี้ด้วย
อันนี้เป็นวิตามินใช่อ๋อให้ตัว
เดี๋ยวค่อยมาตวง
0.5 ซีซีใช่ นี่เดี๋ยวน้องได้กินก็จะของน้องก็จะเป็นไก่ต้มผสมวิตามินกับน้ำมัน แซลมอนส่วนของเป๊ปซี่ก็จะเป็นอาหารอ่อนสำหรับแมวป่วยผสมกับวิตามิน ส่วนของมิลินดาผู้รักษาหุ่น <laughs> ส่วนของอีไปนู่นไปกินอะไรไปไม่สนเนอะ ว่าชีวิตประจำวันตอนช่วงเป็น ไม่ใช่เป็นโควิดดิ <laughs> ตอนกักตัวก็จะประมาณนี้นะทุกคนก็คือ
ไม่ใช่กักตัวเก็บตัว
ตอนเก็บตัว ก็ ถ่ายคลิปทำคอนเทนต์กลางวันก็หาทำกับข้าวทำอาหารทำขนมหาเมนูหารายได้เสริมแล้วก็ตอนเย็นอบขนมเล่นกับแมวหาของให้แมวกินแล้วก็หาของให้คนกินด้วย <laughs> มาเดี๋ยวเราจะมาผสมสูตรอาหารของแมวบ้านนี้กัน ทำอะไรอะ
ดูตูดน้อง ดูไข่น้องเห็นว่าสองสี
<laughs>
เนาะ
เมืองจีนมีแม่น้ำสองสีบ้านเรามีไข่แมวสองสี
ดูมันใช้ตีนมันใช้
<laughs> อุ้ยอุ้ยน่ารักจังเลยอะ ข้างรักแล้วหนึ่ง
หอมแก้มหอมแก้มหน่อย จับพุงจับพุง
หมดละช้ำหมดน้องช้ำหมด suntan แล้วพี่ตั้ม suntan แล้ว golden brown แล้วจ้าได้กินแน่เลยครั้งเนี้ยครั้งที่แล้วนะที่ทำออกมาแล้วเป็นไข่เจียวอะอย่างแรกเลยก็คือเราใช้พิมพ์เค้กแบบที่แบบสวมอะถอดตูดขึ้นมา
สวม สักตัวแล้วไม่ถาม
แล้วเราก็รีบกันมากเลยเราลืมหุ้มฟอยล์น้ำมันก็เลยเข้าไปในตัวชีสเค้กใช่ปะตูดเค้กแฉะแล้วก็อุณหภูมิเตาน่าจะไม่ได้เพราะว่าเราไม่มีเทอร์โมมิเตอร์ด้วยตอนทำครั้งแรกมันก็เลยเหมือนกับว่ายุบตัววึบ
แต่ว่าอันนี้เราก็ตั้งไว้120นะ
ใครมีเตาอบยี่ห้อนี้อยู่ที่บ้านช่วยแนะนำนิดนึงได้ไหมคะว่าเฮ้ยการที่เราตั้งอุณหภูมิไว้120แล้วมันขึ้นแค่100เดียวเนี่ยมันปกติปะหรือว่าเราควรต้องทำยังไงต้องตั้งเผื่อไหมอะไรยังไงเงี้ยนี่ก็แบบเป็นเตาอบตัวแรกของเราเลยเช่นเดียวกันนะก็จะมีความยังไม่เข้าใจน้องสักเท่าไหร่ต้องทำบ่อยๆ
เหมือนมันสุกช้าเนาะ
อาจจะเป็นเพราะอุณหภูมิเตาเราอ่ะมันไม่ได้110เท่าที่เขานั่นหรือเปล่า
อ๋อเขารู้แล้วไม่รู้เกี่ยวหรือเปล่านะถ้าทุกคนคิดว่าใช่คอมเมนต์มาหน่อยคิดว่าน้ำเยอะ
มีผลใช่ปะ
ไม่ชัวร์แต่คิดว่าน้ำมันเยอะ
โอ้ทำเบเกอรี่นี่มันอะไรแบบเล็กน้อยแบบมันมีผลหมดเลยเนาะเฮ้ยถ้าใครที่เป็นเซียนด้านเบเกอรี่มาแนะนำหน่อยได้ไหมอะ <laughs> ทำไมเค้กเรามันถึงอบนานจังเลยอะในสูตรมันแค่ 60-70 นาทีเองอันนี้แบบ80 นาทีแล้วนะ
ทำแต่6 โมงเนี่ย2 ทุ่มแล้วเนี่ย
โอ้ คอมเมนต์กันมาได้นะคะสอนได้สอนได้เรื่องนี้เป็นเรื่องที่แบบความรู้เป็นศูนย์มากเลยนะคะก็ถ้าเป็นเครื่องสำอางการแต่งหน้าอย่างเงี้ยเจ๊ทำคลิป how to ได้แต่ทำขนมทำไม่ได้ทุกคนต้องให้ทุกคนมาช่วยกันสอนอีกทีนึง ทาหน้าน้องด้วยน้ำผึ้งดอกลำไยจากเซเว่นใช่ป่ะคะเนี่ยช่วงนี้แบบลุค dewy glow skin กำลังมาไงนั้นก็เลยต้องแต่งหน้าน้องให้แบบ dewy glow นิดนึงแล้วก็แต่เป็น dewy glow ที่มีแบบว่าความ suntan kiss เพราะว่าเป็นสี golden brown เห็นปะ <laughs> เมื่อ beauty blogger เข้าครัวสินะ <laughs> เพราะน้องอ่ะมีโทนสีผิวเป็น undertone warm นะคะ ฉะนั้นก็ต้องแบบหาเครื่องสำอางที่มีสีแบบว่าอย่างนี้นะคะ เห็นปะหน้าน้องก็จะแบบสวยงาม มันมีความชีสเค้กแต่ว่าเป็นความชีสเค้กที่แบบไม่เหมือนนิวยอร์กชีสเค้กอะนิวยอร์กชีสเค้กมันจะมีความเข้มข้นใช่ป่ะเพราะมันแทบไม่ตีเลยแต่นี่คือการตีไข่ขาวแล้วก็แบบแทรกแทรกแทรกมันก็เลยแบบทุกคำคือชีสเค้กแต่ว่าไม่เลี่ยนเร็วอะมันละมุนอะมันเบาสู่ขีดแล้วค่ะคุณคะสรุปว่าภารกิจนี้สำเร็จค่ะทุกคน vlog 1วันก็เพื่อสิ่งนี้นะคะโอ้โห
กินพร้อมกับไอติม Häagen-Dazs บิสกิตคาราเมล
<laughs> โอ้โห ต้องมีคนโกรธแน่เลยอะ
มันมีความฟองน้ำด้วย
โอ้ยเหมือนที่เราซื้อกินเลยอ่ะพี่ตั้ม ชิ้นละ120ทำเองได้แล้วยิ่งเย็นยิ่งอร่อยเนาะ
ก็ไม่เย็นนะนี่ค่ำแล้ว
โอ้ยมารอแม่แล้วเหรอ มารอแม่แล้วเหรอง่วงแล้วจีเราอะโอ้ยง่วงง่วงพ่อพามานอนแล้วพ่อพาขึ้นมาห้องนอนก่อนแล้วก่อนนี่ก็จะเป็นกิจวัตรประจำวัน
ของเขานะ ก็คือช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงแบบ movie time ของมิลินดาแล้วก็โซดานะทุกคนนะ เจ้าของบ้านอย่างแท้ true เอาพา vlog มาทั้งวันมีแต่เรื่องกินทั้งนั้นเลย ฉะนั้นเดี๋ยวทุกคนจะหาว่าอันนี้มัน vlog อะไรวะเจ๊ <laughs> เจ๊ก็เลยจะพาทุกคนไปดู skincare routine การทำความสะอาดผิวหน้ากลางคืนแล้วกันนะคะ อย่าเรียกว่า skincare routine เลย เรียกว่าพาทัวร์ห้องน้ำดีกว่าว่าตอนนี้ใช้อะไรอยู่อ่ะไปไปไปดูกัน พาเข้าไปดูในห้องน้ำกันนะทุกคนนะ คือแบบเป็นการดูห้องน้ำที่แบบไม่ได้เตรียมอะไรเลย ก็คือก็ยังรกอยู่เหมือนเดิมนะคะ ก็ถ้ามันรกเกินไปก็ขออภัยด้วยนะคะทุกคนนะ <laughs> ก็ ดูสิ่งที่ใช้แล้วกันเนาะโอเค <laughs> ตัวแรกที่เจ๊ใช้มีคนถามยาสีฟันมาเยอะมาจากเทพไทย เพราะว่าดูเหมือนว่ามันกินปากมันแบบสดชื่น ยาวนานในส่วนของ cleansing water cleansing water ตอนนี้ใช้จุ๊บอยู่ด้วยนะคะ แต่ก่อนหน้านี้เจ๊ใช้ตัวนี้ขวดเล็กในเซเว่นหมดไปละ ก็เลยเอาขวดใหญ่มาใช้ต่อเนี่ยใช้ไปขนาดนี้ละ แล้วก็ได้ของใหม่มาก็เลยเออใช้สลับสลับกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของน้ำมันทาผิวทุกคนต้องมีคนสงสัยแน่เลยอะไรคือน้ำมันทาผิววะอะไรเงี้ย คือเจ๊เป็นคนผิวแห้งไม่ใช่แค่เฉพาะหน้านะคือแห้งทั้งตัวเลยใช่ปะเวลาอาบน้ำเสร็จแล้วเนี่ยถ้าเกิดตัวเปียกๆอยู่อะปกติแล้วเมื่อก่อนจะใช้ baby oil ในการทาตัวนะ แต่ว่าตัวเนี้ยกดสั่งมาแล้วก็พอเอามาใช้ปุ๊บเฮ้ยมันก็ดีนะก็เลยใช้มาเรื่อยๆนะคือใช้นานมากนะเกือบปีอะทุกคน เวลาลงอะคือลงตอนผิวแบบเปียกเลยยังไม่ได้เช็ดตัวนะหยดใส่มือสองสามหยดแล้วก็เช็ดเช็ดถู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 เงี้ยอีกสองสามหยดแล้วก็ถูส่วนล่างขาเขอก้นหลังอะไรเงี้ยแล้วก็ค่อยเอาผ้าเช็ดตัวซับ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 ให้แห้งใช่ป่ะพอออกไปข้างนอกก็ทาครีมได้เลยนะคะ มันก็ทำให้ผิวแบบนุ่มผิวนุ่มมากกว่าปกติ มากกว่าทาครีมเฉยๆนะคะ ตัวถัดมาก็จะเป็นตัวนี้เป็น cleansing oil นะ cleansing oil ก็คือเช็ดทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยปุ๊บก็มา cleansing oil นะทุกคนนะ เป็น cleansing oil ที่ใช้อยู่เป็นประจำ100กว่าบาท179ซึ่งมันดีความดีงามก็คือมันมี refill ทุกคนเนี่ยมันมี refill เป็นซองๆแบบนี้ เออเหมือนมีคนเรียกนะ น้องน้องจะอยากมีส่วนร่วมทุกอย่างเลยนะเนี่ยอ่ะให้เขาเข้ามา อันนี้ก็จะเป็นตัว cleansing oil ที่มันเป็น refill นะประหยัดมากเลยนะจ๊ะ แล้วก็จะเป็นพวกเกลือต่างๆนะก็เกลือขัดผงขัดผิวนะอ่ะมาดูในห้องน้ำห้องอาบน้ำกัน ห้องอาบน้ำที่ใช้อยู่ตอนนี้นะคะ ก็คือข้างบนเนี่ยเป็นของพี่ตั้ม ข้างล่างเป็นของอีชั้นนะคะ แชมพูที่ใช้อยู่ตอนนี้จะเป็นตัวนี้ของซันซิลเป็นแชมพูแบบว่าสำหรับผมยาวอ่ะให้ทำให้ผมยาวแบบร่วงน้อยลง แล้วก็แบบหนาขึ้น เจ๊เก็บผล test มาให้ดูด้วยเดี๋ยวรอดูอีกทีแล้วกันนะจ๊ะพร้อมทั้งที่การสอนการสระผม แล้วก็ตัวครีมอาบน้ำเนี่ยคือด้วยความที่ซื้อมาหลายตัวเพราะอยากรู้ว่าอันไหนหอมสุดก็เลยทยอยใช้ยังไม่หมดนะคะ มันมีอุปกรณ์ในการสระผมด้วยซึ่งอุปกรณ์พวกนี้ทำให้เจ๊สระผมแล้วผมร่วงน้อยลงด้วย แต่เดี๋ยวจะทำคลิปละเอียดๆให้ดูว่าเจ๊ใช้อะไรยังไงใช้ยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวเจ๊ขออาบน้ำก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยวไปดูหนังด้วยกันค่ะ
น้ำขี้
ก็หาแต่แม่มันนะ เวลามันจะขี้นะก็ให้กูเก็บนี่แหละ
โถโถโถ
แล้วมันนั่งท่าไหนรู้ไหม
อ่ะ
มันเอาขาไว้ตรงขอบกระบะใช่ปะ
อ่ะ
ขอบกระบะเงี้ยนะ
และนี่ก็คือ vlog 1วันกับเจ๊นะคะ ในช่วงที่ต้องอยู่บ้านแบบนี้ ไม่ค่อยมีอะไรเยอะเลย นอกจากกินแล้วก็ทำขนม แล้วก็กินแล้วก็ทำขนมแค่นี้เลย <laughs> ทุกคนคะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะ อย่างน้อยก็แบบว่าเหมือนได้แบ่งเนื้อเรื่องกันดู เพราะว่าไม่น่าจะค่อยมีอะไรทำกันนะคะ ก็ถือว่าดูชีวิตของคนอื่นบ้างก็น่าจะสนุกดีนะคะ <laughs> ในคลิปหน้านะคะ มาเจอมาดามเม้าท์อีกทีนึงนะคะ ก็จะพยายามหากิจกรรมที่ให้ทุกคนแบบรู้สึกว่าอยู่บ้านแล้วมันไม่เหงาไม่เบื่อไม่เซ็งมานำเสนอแล้วกันนะ อาจจะแบบว่าทำกับข้าวเมนูแบบที่มันฮิตๆทำขนมเมนูฮิตๆที่แบบว่ามันไม่มีขายแล้วจะทำกินเองอะไรเงี้ย ก็ประมาณนั้นนะคะทุกคนค่ะ แต่วันนี้เจ๊เนี่ยขอลาไปก่อน เพราะว่าเจ้านายมารอแล้ว เจ้านายมารอนอนแล้วนะคะ <laughs> ลาไปก่อนนะคะทุกคน สวัสดีค่ะพี่ๆ สวัสดีนะคะ สวัสดีจากเมด้าค่ะ